คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรคุณไพ่ขึ้นในเรื่องของจักรวาล <laughs> พลังงานจักรวาลกำลังจะดึงดูดเงินดึงดูดทรัพย์หาคุณแล้วนะไพ่ขึ้นอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่าเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนานะครับสิ่งที่คุณคิดแล้วมันจะส่งผลนะเรื่องของกำลังทรัพย์เรื่องของโอกาสต่างๆดึงดูดเข้ามาค่อนข้างดีนั้นในช่วงนี้คุณคิดพลังงานบวกนะส่งพลังงานปรารถนาไปสู่พลังงานจักรวาลจะหนุนนำนะในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยให้มาเกิดขึ้นกับตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรค่าใช้จ่ายไปขึ้นในเรื่องของดิวนะในเรื่องของการจัดการถามว่าเรื่องค่าใช้จ่ายมันหนักไหมแย่ไหมมันก็ยังพอจัดการไปได้นะแต่ก็ยังมีบ้างในเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้อยู่ในฐานที่คุณจัดการไม่ได้สามารถทำได้นะแต่ก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับในเรื่องหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องต่อสู้นะมันต้องจัดการให้มันเรียบร้อยมีเรื่องหนี้สินมันเพิ่มขึ้นจากการที่คุณ มีการเพิ่มรายจ่ายต่างๆหรือมีการสร้างหนี้สร้างสินเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยมันทำให้การจัดการการบริหารบางอย่างมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ต้องระวังให้ดีนะครับเงินเก็บไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับสมดุลนะเรื่องเงินเก็บเนี่ยเป็นเรื่องของการที่คุณต้องค่อยๆจัดการนะค่อยๆจัดสรรนะบางอย่างมันก็ต้องไปหนักในเรื่องของค่าใช้จ่ายหนักในเรื่องของการไปจ่ายหนี้สินเงินเก็บมันจึงทำให้คุณลังเลใจว่าจะเก็บดีไม่เก็บดีแต่ก็ต้องเก็บเอาไว้หน่อยก็ดีนะครับดูซิว่าลงทุนล่ะลงทุนไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ก็ได้โอกาสเรื่องการลงทุนนะเมื่อลงทุนทำได้นะแล้วก็มีโอกาสเยอะด้วยแต่ว่า ถึงแม้ว่าโอกาสเรื่องการลงทุนจะมาเยอะเนี่ยมันก็เป็นในส่วนที่ คุณต้องตัดสินใจนะคุณต้องวางแผนให้ดีในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของหนี้สินให้เรียบร้อยก่อนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการลงทุนในไพ่ขึ้น Wheel of Fortune เนี่ยคือเป็นเรื่องพลังงานจักรวาลที่มันเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องความโชคดีเป็นเรื่องของการที่มันดึงดูดในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของการลงทุนอะไรแล้วเนี่ยมันเกิดความปังในห่วงช่วงนี้นะแต่ก็ต้องอยู่ที่คุณต้องวางแผนคุณต้องศึกษาให้ดีไม่งั้นเนี่ยจะเกิดความผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของช่องทางการเงินดูซิว่าช่องทางการเงินเป็นอย่างไรนะครับช่องทางการเงินไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของวาดรูปนะครับในเรื่องของการวางแผนนะในเรื่องของการเงินต่างๆหาช่องทางตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะการศึกษาในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของการวางแผนชีวิตจะได้ ไม่ขัดตกบกพร่องนะในเรื่องรายจ่ายในเรื่องของหนี้สินต่างๆจะได้ มีช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นฟังเสียงหัวใจไปถึงเรื่องของธุรกิจไปถึงเรื่องของงานไปถึงเรื่องของสิ่งที่ทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็การจัดการบริหารก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องจัดการให้มันลงตัวให้มากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของดูหนังดูซีรีส์นะครับการปรับใจตัวเองให้ดีขึ้นบางทีเครียดเกินไปมันทำให้เราคิดอะไรไม่ออกนะการหาช่องทางการหาลู่ทางต่างๆมันก็จะถูกกลบออกไปหรือว่าไม่สามารถคิดอะไรออกเพราะมันจมปลักกับความเครียดจนเกินไปต้องหาสิ่งที่มันผ่อนคลายจิตใจตัวเองไว้บ้างนะครับ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภมีไหมไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเฮาดูปักโชคลาภมีนะแล้วก็เป็นเรื่องของการลงทุนด้วยนะมันมาพร้อมกับแบบความโชคดีในห้วงช่วงนี้ดังนั้นโชคลาภมีแล้วก็ขอพรกับองค์พญานาคก็จะเสริมในเรื่องโชคลาภของทุกคนเนี่ยให้มีมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการปลดล็อกนะในเรื่องของการจัดการให้ลงตัวให้มากที่สุดในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆให้มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเอาไว้ก่อนนะอะไรที่มันเกินความจำเป็นก็ต้องลดไปบ้างจะได้เอาเงินไปโยกไปใช้อย่างอื่นในเรื่องของหนี้สินบ้างนะครับอันนี้สินเป็นอย่างไรหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของทรัพย์สมบัติเห็นไหมมันมีเรื่องต้องจ่ายมีเรื่องต้องใช้หลายๆอย่างไพ่ขึ้นเป็นเงินก้อนเงินเก็บต่างๆที่มันต้องมีการจัดการจัดสรรให้ดีแล้วก็เรื่องของหนี้สินอนาคตมันจะได้เบาลงได้มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องเงินเก็บที่คุณยังลังเลใจอยู่ทำไงดีดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของสาริกาลิ้นทองเนี่ย ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการใช้ ในเรื่องของสติปัญญาที่จะเก็บเงินเก็บทองช่วยได้เก็บเงินแล้วมันก็อยู่นะแต่ว่าอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณมากกว่าว่าจะเก็บเท่าไหร่จะเก็บอย่างไรซึ่งสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องจัดการเรื่องหนี้สินให้ได้ก่อนและมันจะเหลือเพื่อที่จะเก็บได้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการลงทุนหลักเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเอาเป็นว่าการลงทุนในห้องช่วงนี้ก็เล็กๆน้อยๆไปก่อนก็แล้วกันไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะยังไม่ต้องลงทุนจริงจังแต่เป็นการลงทุนเพื่อที่จะให้มันเกิดผลกำไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับมาเป็นเงินเก็บกลับมาเป็นในเรื่องของการที่มาใช้หนี้ใช้สินได้ด้วยนะครับก็เป็นการที่คุณก็ลองผิดลองถูกแล้วก็ศึกษาไปก่อนก็ยังไม่ถือว่าสายนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของเศรษฐีนวโกฏนะครับในเรื่องของ มีเงินมีทองนะไพ่ใบนี้ส่งผลในเรื่องของเงินทองเงินตราที่จะดียิ่งขึ้นนะในอนาคตจากปัจจุบันถึงอนาคตให้คุณเนี่ยรักษาศีลนะให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาการสร้างสมาธิให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองอยู่ในศีลธรรมนะเพื่อจะหนุนนำให้สิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสดีๆเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นโชชกนะครับหมายถึงเรื่องของ ความมั่งมีนะความมีเงินมีทองนะทรัพย์สมบัติต่างๆมันเหมือนเวลาจะขออะไรเวลาจะอยากได้อะไรเนี่ยมันก็สมปรารถนาในห้วงช่วงนี้ด้วยนะครับ ไพ่บุญญาบริหารขึ้นเป็นเรื่องการเสริมดวงโดยการปล่อยปลาแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมแสงสว่างดึงดูดทรัพย์เข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับในห้วงช่วงนี้ก็เป็นการเสริมดวงนะสร้างบารมีตัวเองเยอะๆสำคัญคือการอยู่ในศีลธรรมนะแล้วก็ให้ทานนะไปใส่บาตรไปทำบุญในห้องช่วงนี้ก็จะหนุนนำให้คุณพบเจอแต่ความโชคดีแล้วก็มีทรัพย์มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของการเงินของคุณในห้องช่วงนี้นะครับ เลข5นะครับแล้วก็เลข7นะครับเลข5แล้วก็เลข7เลข7เนี่ยเสริมในเรื่องของความโชคดีนะเสริมในเรื่องของพลังงานของ ความสมหวังนะเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของเลข5นะของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันในห้องช่วงนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำนะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์เข้ามาหาตัวคุณมากขึ้นเมื่อคุณนำเลขนี้เอาไว้รอบๆตัวคุณเพื่อจะเสริมพลังงานทรัพย์เข้าไหลเวียนเข้ามาหาตัวคุณยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับสามารถที่ทำไวเปอร์ก็ได้นะหรือว่าเอาเลข5เลข7จดสกรัดเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็เป็นการหนุนนำเสริมทรัพย์ให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ